สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่องอาร์ตนิคีครับ ส่งท้ายสำหรับอังกฤษกันนะครับ เมื่อคืนอังกฤษแตก สาม ตัวนะครับ ก็ก่อนอื่นขอขอบพระคุณทุกท่านที่โอนมานะครับ หลังจากที่ทางแตก สาม ตัวนะครับ ก็ไม่ได้เรียกร้อง แต่ถ้ามีน้ำใจก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับสำหรับท่านไหนที่ไม่โอนมาไม่ต้องตกใจครับ ถ้าอยากโอนมาไปดูมันมีอยู่ครับลิงก์ไอ้มีอยู่ครับไอ้เลขที่บัญชีผมนะครับ ไปหาดูได้นะครับ ไม่ต้องตกไม่ต้องเสียใจครับ โอนมาได้นะครับ โอเคครับ อังกฤษ แตกแล้วลุ้นกันต่อนะครับแต่อังกฤษจะยุ่งยากหน่อยเพราะว่าเปิดที่บวก ตอนนี้มันลงลบครับ ลบลบบวกบวกเนาะเบาๆไปก่อนแล้วกันครับ อังกฤษอาทิตย์นี้เป็นยังไงไหมอังกฤษอาทิตย์นี้ก็เด่นมา เด่นมาอังกฤษก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือมาสองรอบ อีกสองรอบดับลุ้นกันต่อรอบที่ห้าว่าว่าจะเป็นหมูหรือจ่านะครับ ศูนย์เก้า วันนี้อบอ้าวเนาะพอฝนไม่ตกอบอ้าวเลย หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า ห้าเก้า แล้วก็แปดเก้าครับผม ร้อยมัดหนึ่งครับร้อยมัดหนึ่งครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นอังกฤษครับชอบตามครับถ้าไม่ชอบผ่านครับใครไม่ได้กดติดตามแต่ชอบแนวทางนี้กดไปเลยครับกดกระดิ่งไว้ครับท่านจะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงเนาะกรณีมีโฆษณาครับช่วยสนับสนุนด้วยครับดูให้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากดูเป็นแนวทางนะครับผมสวีดัสสวัสดีครับอย่าลืมนะครับลุ้นกันต่อครับอังกฤษวันจันทร์ไม่แน่ใจหุ้นอยู่หรือเปล่านะแต่หุ้นเช้าวันจันทร์หยุดเยอะมากนะครับจีนอยู่ทั้งอาทิตย์นะครับนี่อีกก็หยุดนะครับแล้วก็ไต้หวันก็น่าจะหยุดมีไต้หวันก็หยุดมีฮ่องกงมั้งไม่หยุดวันจันทร์เนี่ยโอ้โหวันจันทร์นี้เหงาแน่ครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันเยอรมันครับสวีดัสสวัสดีครับผม